ปังปัง
ไม่โด
ไม่โดน
น
ปังปัง
ไม่โดน
ไม่โด น
ปังปัง
ไม่โดน
เฮ้ยอย่าไปเล่นตรงนั้น เขาบอกว่าตรงนั้นมันมีงูเดี๋ยวงูมันจะหลุดออกมา
โอ้ยงูที่ไหนจะมีแน่จริงก็มาดิ มาดิ มามาเอามาแน่จริงก็มาดิ มาดิ
ไอ้ยงูกระคางูกระคาเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอติมไหมครับ ไอติมไหมครับ สนใจซื้อไอติมไหมครับ เย็นๆหวานๆฉ่ำๆเลยนะครับ
แม่หนูอยากกินไอติมซื้อให้หน่อยนะ อยากกินอ่ะ
พี่สายใจเย็นๆ อยู่นิ่งๆ นะ เดี๋ยวแม่ซื้อให้อันนึง
เย้
เอาสีอะไรดีครับ
เอาสีเหลือง
เย
เย้
้
แม่หนูขอกินไอติมในตู้เย็นนะ
ไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ แล้วแม่จะเก็บไว้ให้ใครกิน
หนูก็เอาออกมากินข้างนอกดีๆสิ จะไปกินในตู้เย็นทำไม
อืม อือหือฟินแม่ขนมนี่อร่อยดีอ่ะ ซื้อมาจากไหนเหรอ
อ๋อหมามาเลียไปแล้ว อย่ากินนะ เอาไปทิ้งให้แม่ด้วย
หยุด อย่าขยับ ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น มีขนมมาฝาก ฮ่าฮ่า
ไอติมไหมครับ ไอติมมาครับ
แม่หนูอยากกินไอติมซื้อให้หน่อยนะ อยากกินเนี่ย
ดีไซน์ใจเย็นๆ อยู่นิ่งๆ นะ เดี๋ยวแม่ซื้อให้อันนึง
เย่เย่เย่
เฮ้ยอย่าไปเล่นตรงนั้น ตรงนั้นมันมีงูเดี๋ยวก็โดนงูกัดหรอกเอาออกมาออกมาโอ้ย
มันจะมีที่ไหนงูเงงอะไรถ้าจริงออกมาดิออกมาเลยถ้ากล้าออกมาออกมาดิออกมาเลยเว้ยงูกัดตีนงูกัดตีนช่วยด้วยค่ะ
ปีโป้กัมมี่เลมอนจี๊ดดีไซน์เคยกินหรือยังเคยกินหรือ
ว้าว
ยัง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 
ยัง
ยัง
ใครเคยกินแล้วกดห้าใครยังไม่เคยกินกดแปดมาเรามากินกันแกะเลยแกะเลย
เย้
ดูสิดูสิ
นี่เป็นแบบนี้
เฮ้ยกินเลยกินเลย ให้น้องกินด้วย เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวไหม <laughs> ดีไซน์เปรี้ยวไหมขนมมาใหม่อยากกินไหม
อยากกิน อยากกิน
อยาก
เคยกินหรือยัง
ยัง
ยัง
ใครเคยกินแล้วกดหนึ่งใครยังไม่เคยกินกดห้าเอาไปเล
เย้
ย เอาสีไหนสีไหนสีไหน
เอาสีนี้สีนี้
อุ้ยคนละอันคนละอันคนละอัน เย้เอาไปไปไปแจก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 สีไหน เย้ ไอติมใครอยากกินบ้างกินไหมกินไหม
อยากกิน
อยากกินอยากกินอยากกิน
กินไหม ให้ใครดีนะ ให้ใครดีนะอ่ะใครให้คนละอันเลือกเล
เย
ย
้
เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลยเย้
ไอติมองุ่นอยากกินไหมอยากกินไหม
อยากกินอยากกิน
ไม่ให้กินหรอก เอามาให้ดูเฉย
เอ้า โอ้กินหน่อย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 กินหน่อ
ๆไม่ไม่ให้กิน ไม่ให้กิ
ย
นเออเยลลี่ลูกตาอยากกินไหมอยากกินไหม
อยากกินอยากกิน
ไม่ให้กินหรอกเอามาให้ดูเฉยๆไปดีกว่า